รู้ได้ยังไง โอ้ โอ้อันให้ปากเบี้ยวนี่บ่ได้มาแต่ไส
เออ บ่งามให้
เอาเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดก็ เอาก็เฮ็ดเป็นผู้ใดสอน
นี่สองคนก็บ่แม่แตนกับแม่บี
เว้ยบ่เคยเฮ็ดเด้อ
ปากเดียว
เฮ็ดปากเบี้ยวว่านี่ อีหยังนี่ลูกหลานแม่นอีหยัง แม่นอีหยังจังดีใจแนวจากบ้านเจ้าของสิได้ขี่
เอานี่อันนี้
ผมคาดหวังใหญ่ตอนนี้
อ๋อ เดี๋ยวรอไป ฮะ เดี๋ยวร้อยรอไปเลย เบิ่งเบิ่งนี่แฮกมัน เป่าจังได น้องเขา โอ้ยล่ะ มันมาหำ
เมียน
แฟนกัน
เออ ใช่อยู่ครับเย็นๆครับผม
ประกอบแล้วก็ต้องชาร์จก่อน เป็นของไฟฟ้าเกินของเงิน ของขวัญ
ใจเย็นเด้อ
นอนมาสุดทางก็หาวนะแม่แต่เนาะ
เย้
ข่อยนั่งมาว่าซั่น
เออ
เดี๋ยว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 
คอยนั่งแล้วกัน
ข่อยบ่ได้นอนคือเจ้าเนาะบ่ข่อยบ่ได้เห็นนอนเนาะ
อุ้ยข่อยเอ็ดนอนคักๆเนี่ย วันบ่หลับเด้
เอาเบาะมันตินั่น ไปจะท่านคืน ลงมาก่อนลงบ่ท่านคืนบ่ท่านคืน
เอามา
บ่ท่านได้แล้ว
เอาแฮนไปนี่เอา
มาเอาแฮนด์ไปให้อัน น้าอาร์ตเร็วๆ
นั่นอันนึง
ตัว เพราะว่าที่เพิ่นต่อออกไปนั่น ต่อนี้ที่เพิ่นนี่ ก่ออิฐนี่ โอ้ก็เป็นครัวนี่ที่ดี เป็นครัว ยกมา ยกมา
โอ้
อันนี้ก็คือบ่เอา
อันนั้นนึงไปลูกหลานนั่นอันนึงหนึ่งนั่นนั่นนั่นนึงไปนะอาบแล้ว เออโอ้ยเนาะ อยากจะทำเสียแล้วโอ้ย เสียพุทธ
อาร์ตอาร์ตเอาน้ำเขาได้นั่น
มามา แต่ว่าสลัดบ่ค่ะเสียเงา ยกแขนแล้วก็ นั่น
เอาสร้างใดนางเห็ดอยู่นั่น
มาแม่เห็น นี่ครับกันยังไม่ได้ยกแขนดูค่ะนี่ ไอ้นี่ ว่า
กระจกก่อน
เก็บคอเนาะมัน
พี่ไว้ ละละถือ
อันมีล้อเดียวเหรอสองล้อเหรออาร์ตชัย
อันนี้ใส่นี่ใส่นี่
ไอเพชรที่มันที่เป็นสางอีดีเดี๋ยวนี้ มีด
เกิดมันพิการแต่ผู้ใดผู้ประกอบผู้ใดมาเฮ็ดมาละ
มาพี่ข้างนี้ไปนี่พี่ข้างนี้พี่ข้างนี้ พี่ข้างนี้คือ
โอ้ยอย่าขี่มันขี่มาได้
บางคนสอง
เอ้ยรอดหนึ่งหมดเลยนะ อีกรอดหนึ่งหมดเลยอ่ะ อันนี้พ่อคัน
เอ๊
มีไขควงบ้องไส้เนี่ย
เสียง เอาไหมโอ้
สีท้ายไหมสีเอาน้ำเจ้าท้ายไหม
เอาไหม เอ๊
โอ้
เสียงเอาท้าย
ไม่แบดหรอก
บ้านไหนจ้าเขาเลยบ้านไหนไป
ท้าย
ปากมาปาก
เอาท้ายไว้ท้ายไว้ท้ายไว้สองคนแล้วสิขึ้นเออยิ้มแน่สองคนนั่นยิ้มแน่อาดยิ้มแน่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เป็นได
มาลูกมาเออโอ้ย
ให้เขาขี้ก็เนี่ยไปแค่
หนึ่งสองสามมาแล้วไปเลยไปเลย อุ้ยรถได้อย่างว่างามแท้
ไม่ได้ชาร์จแบตไม่ใช่แบตเลย เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนั่นที่แหละ เอาเปลี่ยนกันดิ